Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm fading.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์นะผมวันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา 2 นะครับ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะครับ บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปีนะครับผมมีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า 400 คันนะครับ มีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะนะครับ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A นะครับน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ Honda City 1.5 V นะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมเพิ่งลงมาจากเทรลเลอร์เลยนะครับผมรีบมาถ่ายให้พี่ๆดูกันก่อนเลยนะครับคันนี้เป็นรถปี 2016 นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 280,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ 5,000 บาทนะผมคันนี้น้องบอกเลยว่า สภาพเพิ่งเข้ามาแบบสวยๆเลยนะผมอันนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพเลยนะผมเพิ่งลงมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเรามาเริ่มจากไฟด้านหน้าก่อนนะผมเป็นโคมไฟนะผมเป็นแบบไฟฮาโลเจนนะครับผม โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผมอันนี้แบบเพิ่งเข้ามานะผมยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับทะเบียน 5262 นะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้มาสามารถแคปรูปแล้วทักหาน้องได้นะครับคันนี้ตกผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 บาทนะครับผม เหลี่ยมสันบนฝากระโปรงนะผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะผมอันนี้เพิ่งเข้ามาแบบ สดๆร้อนๆเลยนะผมโคมไฟทั้งสองข้างนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผม เดี๋ยวน้องปรับสภาพให้บอกเลยว่าสวยมากคันนี้พี่ ไฟเลี้ยวนะผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับผมจะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับผมได้เป็นดิสหน้าคู่นะผมได้เป็นยางปี 22 นะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะครับผมเดี๋ยวน้องเปลี่ยนยางให้ใหม่ครับผมเรามาดูเบ้าโช้คนะครับผมเบ้าโช้คนะผมเดิมๆจากโรงงานนะผมไม่มีน้ำมันลงน้ำมันรั่วนะครับผมอันนี้แบบยังไม่ได้เก็บสภาพนะพี่เพิ่งเข้ามารีบถ่ายให้ดูกันก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 280,000 กับอีก 9,000 บาทครับผมฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ 5,000 บาทนะครับผม กระจกแท้ๆจากโรงงานนะครับผมยี่ห้อโตโยต้าติดแบบนี้เลย ด้านในนะครับผมโครงสร้างนะครับผม ถ่ายให้ดูนะหัวน็อตนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะผมอันนี้รถแบบเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะผมน้องรีบมาถ่ายให้ดูกันก่อนเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับผมรับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผมนี่ เม็ดอาร์คนะครับผมน้องถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเสาบีนะผมหัวน็อตนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะผมสติกเกอร์จากโรงงานนะผมอยู่ครบนะครับนี่แผ่นเพจนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะผม คันนี้ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมแผงประตูเดิมๆนะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะผม ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ เป็นสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะครับผม น้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากพี่ พี่ท่านใดสนใจนะผมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับผมตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ โครงสร้างนะผมนี่ บอกเลยว่าน็อตหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะผม น้องบอกเลยและประกันโครงสร้างครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ แผงประตูเดิมๆกระจกแท้ๆจาก Honda นะครับผมนี่ โลโก้อยู่ชัดเจนเลยนะครับ คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะผมได้เป็นยางปี 22 นะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวน้องเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ใหม่พี่เป็นปีใหม่เลย <coughs> กระจกด้านหลังนะผมแท้ๆนะครับผมยี่ห้อ Honda แบบนี้เลย มีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับผมมีไฟส่งดวงที่ 3ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โคมไฟด้านหลังนะผมเป็นแบบ หลอดนะครับผมโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยผมเดิมๆนะผมยี่ห้อนะผมเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย โคมไฟแบบสวยๆเลยผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับมาพร้อมกับทะเบียน 5262 นะผมกรุงเทพมหานครนะครับ โคมไฟทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผมรับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ เรามาดูกันที่ห้องเก็บสัมภาระต่อนะครับ ห้องเก็บสัมภาระน้องบอกเลยกว้างขวางมากครับพี่ๆดูโครงสร้างนะผมเดิมๆนะครับ ถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ เหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่บริษัทเลยนะครับผมบริษัทเปิดทุกวันนะครับผมเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับผมเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเยอะมากคันนี้จะได้มาเป็นล้อกระทะนะครับผมแม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับพี่ๆรอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากโรงงานนะผมเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่แบบนี้เลย อันนี้คือแบบเดิมๆจากโรงงานนะครับ รถทุกคันต้องมีแบบนี้นะครับผม น้องถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยโครงสร้างเดิมๆนะครับผม รางน้ำนะครับผมนี่เม็ดอาร์คนะผมแบบนี้เลย เวลาลูบไปมันจะออกแบบสากๆหน่อยนะครับ หัวน็อตนะผมแผงประตู ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ไฟแท้ๆจากโรงงานนะผมไฟหลังแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับผม รถทุกคันนะผมรับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ คันนี้นะผมเปิดราคาอยู่ที่ 289,000 บาทฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ 5,000 บาทนะผมขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไปออกรถคนเดียวจบเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะผม รางน้ำเดิมๆนะครับผม น้องถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับผมเพิ่งลงมาจากรถเทรลเลอร์เลยนะผมรีบถ่าย เอามาถ่ายให้ดูกันก่อนเลยนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยลายยิ้มเลยนะผมคันนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับ แผงประตูนะครับผมฝั่งคนขับมากนะครับผม หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยผมแผงประตูนะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะผมกระจกแท้ๆจากโรงงานนะครับผมยี่ห้อ Honda ติดแบบนี้ทุกบานนะครับ ด้านในนะผมจะเป็นคุมโทน สีขาวนะครับได้มาเป็นเบาะผ้านะครับพี่ๆเบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยนะผม แบบใหม่มากจริงๆน้องบอกเลยคันนี้เบาะแบบเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะครับเบาะนิ่มๆเลยนะครับผม เดินได้สีเดียวกับ เดินได้มาเป็นสีเดียวกับตัวเบาะนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับผม ด้านหน้านะครับหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะครับผมน้องถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ แผงประตูฝั่งคนขับนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเหมือนกันนะครับ กระจกนะครับผมจะเป็นแบบไฟฟ้านะผมฝั่งคนขับนะครับที่เหลือเป็นแบบปกตินะครับมีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะครับผมมีตัวล็อกกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับ น้องบอกเลยคันนี้สวยมากครับพี่ๆ หัวน็อตฝั่งเสาบีนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะครับผมสติกเกอร์จากโรงงานนะผมอยู่ครบนะครับ คันนี้จะได้มาเป็นเบาะผ้านะผม เป็นเบาะผ้าสีครีมนะครับ เดี๋ยวน้องมาดูข้างในกันต่อนะผม คันนี้จะได้เป็นแอร์แบ็กทั้งหมด2ใบนะครับผมเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านมาเรียบร้อยแล้วครับที่สำคัญครับคนนี้ได้กุญแจ keyless มาด้วยสตาร์ทด้วยมือนะผม กดทีเดียวติดเลย หน้าปัดเรือนไมล์ใช้งานได้ปกตินะครับผม คันนี้เลขไมล์วิ่งไปที่ 150,000 กิโลเมตรนะครับพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมสามารถแคปรูปทักหาน้องเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผมแอร์คันนี้เย็นมากครับผมเครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับ ถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยใช้งานได้ปกตินะครับผม เพลงเสียงดังมากครับน้องฟังแล้วคันนี้แอร์ เย็นมากพี่ปรับได้4ระดับนะครับผมทิศทางปรับได้เรียบร้อยนะผมเกียร์เป็นแบบออโต้นะผมหัวเกียร์ไม่มีการลอกล่อนนะครับ มีที่วางแก้วน้ำไม้ทั้งหมด2จุดนะครับผมด้านหน้า คอนโซลด้านหน้านะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับผมได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับน้องถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเองเลยนะครับ กระจกมองหลังนะผม มีมาให้พร้อมนะผม ที่บังแดดมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับมีกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าเปิดราคาอยู่ที่ 289,000 บาทฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ 5,000 บาทนะผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะครับสามารถ add ไลน์หาน้องได้นะครับผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรืออยากมาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดมาไม่ถูกนะครับผมเดี๋ยวน้องส่ง location ให้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดู คอนโซลด้านหน้านะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับผมได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับน้องถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเองเลยนะครับ กระจกมองหลังนะผม มีมาให้พร้อมนะผม ที่บังแดดมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับมีกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าเปิดราคาอยู่ที่ 280,000กับอีก 9,000 บาทฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ 5,000 บาทนะผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะครับสามารถ add ไลน์หาน้องได้นะครับผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรืออยากมาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดมาไม่ถูกนะครับผมเดี๋ยวน้องส่ง location ให้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมราคาคันนี้นะครับผมเปิดราคาที่ 280,000กับอีก 9,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ 5,000 บาทนะครับผมขอคนซื้อนะครับผมเงินเดือน 12,000 บาทขึ้นไปออกรถคนเดียวจบแน่นอนครับผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับผมทดลองขับกันได้นะครับผม วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับ